เย้ย เย้ยหวัดดี หวัดดีมุงเงเอง ทำไมวันนี้พวกเรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ไป
อยู่ในห้องน้ำ
ฮะ
วันนี้เรามา
ว้าว
ล่าท้าผีกันทุกคน
ลาทับผีมุงเง
อุ้ย
ฮะ
ซันเปิดเสียงดังหรือเปล่าเนี่ยฮะ ซันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะ
ได้ยินเสียงใครท่องอะไรไม่รู้อ่ะ เป็นใครแบบชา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 ประมาณนี้
ก็นั่นแหละ เพราะมันมีเสียงคน
ใช่มันมีแต่ฟันนึกว่าเสียงเปิดเสียงเพี้ยนดังไงฟันได้ยินเสียงอยู่แบบว่าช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 า
ตอนนี้เรากำลังมาสำรวจคุก
มีทางเข้าอ่ะ
โอ้ดูส้วมมีส้วมสนิมเขอะมือเนี่ย
โอ้โห
ใครที่สีดวงแตกในส้วม
เออ
<laughs>
ดูกระจายเลย โอ้
ไปไปน่าจะเข้าได้มั้ง
เราอยู่ในคุกร้างแห่งหนึ่ง
ใช่ไม่
ชื่ออะไรก็ไม่รู้ไปแล้ว
ต้องกลัวหรอกเพราะสุดท้ายตอนเราเจอเราก็เจอด้วยกันอย่างตามมันอย่างอะไรนะอย่างพวกเกมผีเขาไม่ได้ให้เจอด้วยกันเธออยู่ด้วยกันอะ
เนี่ยมาดัง ดังเก่งอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเคาะ
เสียงใครเคาะอะไรอะเหมือนจากตู้ล็อกเกอร์เลย
ใครเคาะอะไรระวังนะ
อ๋อ
เหมื อนพวกเราอ่ะ มาที่นี่ใช่ไหมแบบ เหมือนบอกว่าไงดีอะ ย่าของตัวละครในเกมเนี้ย จมน้ำตายใช่ไหมเมื่อสมัยก่อนอะไรเงี้ย แล้วเหมือนมันผ่านมากี่ปีก็ไม่รู้แล้วแบบเหมือนหลานมันก็ กลับมาค้นหาความจริงว่า เกิดอะไรขึ้นกับการจมน้ำตายของคุณย่ากันแน่เฮ้ย
โอ้ยอะไร อะไร
ไม้กางเขนร่วง
อะไรอ่ะ
แล้วเก็บไม่ได้นะประเด็น
เมื่อกี้เงยหน้ามาจากข้างบนมันร่วงมา
แล้วประเด็นคือมันเก็บไม่ได้นะ การครั้งหนึ่งนะ
เหยียบทำไมตั้งมาเหยียบทำไมออกไป
การครั้งหนึ่งนะมีคนชื่อจอห์นชาวไร่เขาได้ทำการซื้อคอมราคาแพงเพื่อมาทดสอบว่าคอมนี้แรงจริงหรือเปล่าเขาได้ทำการโหลดเกม Roblox มาเพื่อจะทดสอบในการเอา TNT 100 ลูกมาวางแล้วก็จุดระเบิดเขาได้เห็นเครื่องเขากระตุกมากๆเขาได้ทำการโหลด map ที่มี TNT 1,000 ลูกแล้วสุดท้ายเขาได้จุดไฟใน TNT นั้นแล้ว เขาก็ไม่มีใครเจอเขาอีกเลย
โอเค ได้ข้อมูลแน่นมากเกี่ยวกับคุณย่า
คุณยาจอชาวไร่ <laughs> จอชาวไร่จอชาวไร่เกี่ยวอะไรกับคุณย่า
อะไรวะหาสาระไม่ได้เลย
ก็เลยจอชาวไร่เกี่ยวกับคุณย่า เฮ้ยเนี่ยเจอข้อมูลจอชาวไร่แล้ว อ่ะเดี๋ยวฟังอ่านต่อนะหลังจากนั้นคนก็ได้พบศพจอชาวไร่พร้อมกับคอมที่ไหม้ แล้วจอชาวไร่ก็ได้ทิ้งจดหมายว่าห้าม กฎของเรื่องนี้คือห้ามอะไรนะ ห้ามใส่ TNT เกิน999ลูก งั้นคุณจะตายเพราะว่าพร้อมกับคอมราคาหลักแสน โอ้เป็นชอบเป็นข้อมูลที่ดูล้ำค่ามาก
เมื่อกี้มัน เมื่อกี้มันเป็นสูตรการทำซุป
ใช่
ซุปของจอนชาวไร่
ส่วนใหญ่มันมักจะเจอตอนปุยชีอะไรวะนะ
โอ้โหเนี่ยตัวที่ซันเจอ
ไหน
เนี่ยไอตัวนั่นแหละที่มันเจอพี่ไบร์ท
เหรอพี่ไม่เจอดิพี่ก็เลยไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นไงเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เออ หน้าตาเหมือนกันแหละ นั่นแหละเป็นเซเลเมนหน้ายิ้ม
โอ้โหตัวอะไรวะ มันจะไปน่ากลัวอะไรมันจะไปน่ากลัวอะไรกันนะ
ก็เข้าไปสิใช่ไม่น่ากลัว
เออไม่น่ากลัวเข้าไปดิน่ากลัวเข้า
น่ากลัวเลยตันเดินไป
น่ากลัวเข้าไปดิน่ากลัวเข้าไป
มันจะน่ากลัวเลยตัน มันจะไปน่ากลัวอะไรเดินไป
น่ากลัวเข้าไป ฉันน่ากลัว
เอาทางไปมันอยู่ตรงนู้นเหรอ
กลัวมันจะพุ่งเข้ามาแหละปัญหาแหละ
ไม่
การที่อยู่ตรงกลางเราจะเดินหน้ากระดานเข้าไปหามัน
โอเค โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามไป
จื้อ
มันจะไปน่ากลัวอะไร
ตกใจหมดเลย ตกใจเสียงพี่แชมป์อ่ะ
เห็นไหม
มันพุ่งมาหาใครไม่พุ่งมันพุ่งมาหาพี่
กลัวไงเลย
ตกใจพี่แชมป์นี่ดีแล้วที่ฉันอยู่ตรงกลาง
นึกว่ามันจะพุ่งมาทางกลางไม่มันพุ่งมาทางขวา
น่าจะพุ่งมันน่าจะคิดจากคนที่มาข้างหน้าสุดหรือเปล่า
เออน่าจะเดินเร็ว
ว้ายแกล้ง
ไม่ได้
จะแกล้งซัน
โอ้ตรงนี้มีอะไรอ่ะ ผู้เล่น
แอดมิน
ไม่ใช่อินดี้
อะไร
แอดมินที่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้มั่ว
ชื่อแอดมินเหรอ
เออ
อ้าว
อ้าว
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
เอามาพากย์สอนเฉยเลย เดี๋ยว
ฉันมีโอกาสที่จะหนีแต่ว่าบางสิ่ง ทำให้ฉันต้องอยู่ที่นี่ต่อ
นั่นคือ
อะไรอ่ะ
การ
ได้เป็นหนึ่งในได้เป็นครอบครัวเดี๋ยวนะโถเอ้ยอ่านไม่ทัน ฉันต้องหาเดี๋ยวนะฉันต้อง เออหาความจริงให้ได้อะ เอ้ยห้องนั้นก็ว่างอยู่เข้าไปเข้าไปครับ
ไม่กลัวมันพุ่งมาเขาเดียว
ไม่มีอะไรอะไรอะ
เนี่ยอีเวนต์
ผมบอกว่าทุกๆห้อง ที่เออทุกๆห้องแบบทำให้เราแบบได้เข้าใกล้ความจริงมากขึ้น
ไม่หรือได้
เจอกุญแจว่ะเจอกุญแจว่ะ
ได้เข้าใกล้ความจริงมากขึ้น
อ๋อไหนพี่ไว้ จะบอกนะจอนชาวไร่มาตายในคุกอะ
มืดเกิน
อ่า
เราต้องตามหาจอนชาวไร่
มองอะไรไม่เห็นเลย
ตกใจ
เฮ้ย ซันไม่เห็นเหรอ
นี่เสียง
ทุกคนไม่เห็นนะมันมีผีกรีดออกมาจากตรงกระจกนี่โอ้โหใจจะวาย
ตกใจเสียงอ่ะ
เมื่อกี้พันไปทานยังไงพันยังฆ่า
เนี่ยตรงนี้โอ้โห
แชมป์มาคนเดียวเลยสินะ
คนเดียว
โอ้โห
เดินไป
โอ้ย นี่ชอบให้ซันเดินคนเดียวเป็นไง
ไม่น่าเลย
โอ้หัวใจจะวายเหมือนกันได้ยินเสียงตกใจหมดเลย
ซันอดมีคอนเทนต์เลย
เออนั่นแหละพี่แชมป์นะวันหลังต้องนอนด้วยกันนะ
agony แปลว่าอะไรวะ มันบอกว่าอะไรที่ทำให้วิญญาณพวกนี้ถึง agony agony แปลว่าอะไรวะ
ชีสเหรอ
อันแยกเข้าใจว่ะ
โอ้โหไปคนละทางนะ
มา
ไปดีป่ะ
แต่จริงๆเนี่ยไปคนละทางซัน
เออ
เออ เดี๋ยวข้าไปทางขวาแล้วกัน
ไปสุ่มไปเลยคนละทางซันน่ะ
เอางี้ไหม ถ้าเกิด
เออ
ไปเนี่ยซันไปทางขวาไปเลยนะ
โอเค
เออไปเดินไปเลยซันใจกล้าๆหน่อยเออมันจะได้แบบ
ตอนนี้หัวใจมันอยู่ที่ตาตุ่มแล้วอ่ะ
Maybe the file room will tell me more information file room
เอ๊ะทางนี้มีทางไปพี่อ้ำ
นะไม่กำลังเดินเดินโอ้โหทางนี้ก็ยังมีทางไปต่ออีกว่ะ
โอ้โห
คือทางไปนี่มันแบบลึกเลย
อุ้ยกุญแจ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ว้า
ไอ้อะไรข้างหลังแชมป์เมื่อกี้อะ
ไอตัวผี
ตกใจหมดเลย
Slender แมวอะ
โอ้
อะไรเดแมว
โอ้หัวใจ ตกที่ตาตุ่มแล้ว
เออ ตกใจหมดเลยอยู่ดีมันกระเด้งขึ้นมาที่พื้นเมื่อกี้
เราเข้าใจเรื่องฉากนะ เหมือนรู้อยู่แล้วว่าเราต้องหันไปอ่ะ
โอ้โอ้
ทางนี้เหมือนตรงไปได้ต่อ
หัวใจจะวาย
ตันปะวะ ไม่ตันซะด้วยมีทาง
อุ้ยเฮีย
เออก็เพิ่งได้เห็นครั้งแรกเนี่ย
เป็นผู้หญิง
ตกใจเสียงเดี๋ยวนะ A key is need to open this door ต้องหากุญแจ
เปิดละ
เออ
อ๋อ
กุญแจที่เราเก็บมาเมื่อกี้แหละ
ตกใจหมดเลยโอ้
อะไรเนี่ย
ไปเดินไปเลย
โอ้ สมองตอนนี้หัวใจมันแบบตื่นมากแล้วอะอีกนิดนึงก็ป้องแตกตาย
เดี๋ยวฟันหลบหน่อย
อะไร Caution
พอชั้นสองมั้ง
Information acquired remains confidential no electronic device
คนนี้ใจกล้าจริงนะเนี่ย พวกเราอะมุงเงี้ยโคตรใจกล้าเลย
มันจะไม่มีแบบว่า bad ending Torture room I once wasn't mean to find อะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน Torture room คืออะไรห้องทรมานเหรอ
โอ้โหชื่อห้องก็น่ากลัว
เดี๋ยวนะไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร
แค่ชื่อห้องไม่อยากเข้าไปแล้วอะ
แชมเบอร์
รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอเข้าไปห้องนั้น มุงเงี้ยจะเดทในห้องนั้น
ห้องการเหรอ
เฮโดรติน
Hydrotherapy
ไม่ชื่อเขาว่าไฮโดรติน
ห้องบำบัดอะไรสักอย่าง
โอ้มียาวอีกเจริญพร เนี่ย
เดี๋ยวตรงนี้ตันไปซันเดินเข้าไป
ได้ไปด้วยกันดิ
ก็ซันเดินเข้าไปก่อนที่มันจะเดินเข้าไป
ก็พี่ต้องเข้าไปก่อน
มันจะเดินเข้าไปพร้อมกันสองคนได้ไง
อ่ะเอาเร็วเข้ามา
เออเดินเข้าไปเร็ว
แล้วก็ ว้าย
เฮ้ยไหน อะไร
ตกใจ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
น่าฟังถึงอยากทุกคนมาด้วยไง
พี่ก็ได้ยินเสียงอยู่แต่พี่ไม่เห็นอะไรเลย
เออใช่ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ห้องนี้ไปแล้ว อุ๊ย
เออเฮ้ย
เอ้า
ทุกคน
พี่
เดี๋ยว แล้วทำไมถึงอยู่คนเดียวด้วย โอ้ชิต
กูไม่นะพี่ไว้เราสองคน
ว่าอะไรวิ่งมาเปล่าวะ
พี่ไว้หัน
อยู่คนเดียว
พี่ไว้หันไป โอ้โหพี่ไว้พี่ไว้พี่ไว้ มันเจอคนเดียวอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
มันเป็นหน้ายิ้มอ่ะมันเป็นคนหน้ายิ้ม
เฮ้ยพี่บอยพี่ไปเห็นวะเมื่อกี้อ่ะ
ก็พี่ไว้หันไปมองพี่แชมป์อยู่อ่ะมันหันไปมันเจอคนเดียวอ่ะ พี่ไม้
อะไรเนี่ย
โชคดีที่พี่ได้อยู่ข้างนอก
โอ้มันเจอคนเดียวอ่ะ
โอ้โชคดีเป็นบ้าอะไรไปเดินต่อ
โอ้
เดินไม่ได้ค่ะติดแล้วหรอ
เอาติดแล้วเหรอ
เออใช่มันติดแล้วอ่ะ
เออ
เอากรรม เฮ้ย
อุ้ยตกใจหมดเลย
อ๋อนี่คือวิธีที่เขาตายสินะ ฉันต้องการออกจากที่นี่ก่อนที่ เอ่อก่อนที่ฉันจะกลายเป็นเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
คืออะไรอ่ะผ่านยังไงอ่ะ
มันเขียนตก อ๋อในห้องทรมาน
อุ้ย
เนี่ยมันมีกางเขนตกเลย
เออกางเขนลงเรื่อยๆเลย
มีกางเขนตกเลยเลยพี่บ้านพี่เอ้ยพี่แชมป์ทางนี้พี่แชมป์เดี๋ยวทางนี้
นะเดินไป
ฉันไม่ไหวแล้วฉันเจอมาเยอะกว่าใครเพื่อนเลย
มองไม่เห็น มองไม่เห็นอะไรเลย
เออเดินมาได้เรื่อยๆเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
เนี่ย exit
นี่ไงทางออก
ไป
เดินเลย
โอ้หัวใจจะวายไม่เอา
เดิน เดินไปเลยอัน
โอ้ทุกคนผม
ออกไหมเหรอ
ไปทางออกเราไม่ต้องกลัวแล้ว
เออ
ทุกคนตอนนี้ผมแบบไอ้นี่มากเลยอะผมเจอแบบหัวใจแทบวายทุกคนอ้าวเฮ้ยทางไหนอะอับสนทางอะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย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 
เห็นมันเดินสปีดซะอะไรกัน
มาหาซันคนเดียวแล้วมันติดตรงนี้ ทำไมต้องแกล้งงูเงี้ยผี
มันเดินสปีด
ผีมาทางไหนทางนี้ป่ะไปทางนี้ทุกคนพี่แชมป์พี่บาสมาทางนี้
เอาไปเดินเดินเดิน
ถ้าเราเจอผีทางไหนเราไปทางนั้น
ไปซันลงเลย
ไม่ฟันไม่ไหวอ่ะซันทุกคน
ลงไปเลย เนี่ย
คนดูเห็นซันหมดแล้วว่าฟันคนขี้กลัวผี
ไปไม่เป็นไร
ปรับกราฟิกกันเพื่อมันจะดีขึ้น
มองไม่เห็นเลยอะ มองไม่เห็นเลยอะ
พี่ก็มองไม่เห็น
โอ โอ้โอ้
โอ้เห็นแล้ว
โอ้ สวัสดีพ่อหนุ่มสุดหล่อ
สว่างมาแต่ไกล
อะไรอ่ะ
พ่อหนุ่มสุดหล่อเว้ยตกใจหมดเลย
มาแต่ไกลอุ้ย
อะไรอ่ะ
บอกว่าฉันเฝ้าจะตามเธอมาตลอด ตามเธอแล้วก็ เออเอาเดี๋ยวนะ เออ
นี่คุณย่าเหรอ
มันบอกว่ามันพยายามที่จะหลอกเรา ฉันแบบไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้คุกแห่งนี้ถูกสาป ใครก็ตามที่มาข้างล่างนี้จะไม่ได้ออกไป เออฉันอยู่ที่นี่มาเป็นทศวรรษแล้ว หรือว่าอะไรวะไอ้10 ปีอะมันบัตนะ อ๋อบอกว่าแต่ว่าวิญญาณเธอสามารถมาแทนที่ฉันได้ และเนี่ยเป็นที่ที่ฉันเรียกว่าบ้าน เออแต่ว่าตอนนี้มันเป็นบ้านของคุณแล้ว บ้านของคุณตลอดไปนะจ๊ะ จบ
Good ending
Where I Call Home อ๋อคือมันเป็นวิญญาณที่ตายที่นี่แล้วก็มาหาตัว
ตายตัวแทน
ตายตัวแทน
อืม
เออ เอ๊ะ10 ปีนี่เขาเรียกว่าอะไรวะทศวรรษเหรอ อ๋อบอกว่าอยู่ที่นี่มาเป็นทศวรรษแล้ว
เดี๋ยว ฟันงงไอ้นี่เป็นผีคุณย่าปะ
ไม่น่าใช่
ไม่คือตอนนี้มีสองผี คือมีผีคนที่กรี๊ดอะอะไรนะมีผีผู้หญิงที่กรี๊ดไอ้เนี่ยแล้วก็ผีอีกคนนึงเป็น
เป็นผีนักโทษป่ะมันก็อยู่ตามห้องขังเรื่อย
ใช่แต่มันไม่ใช่ผีอะคือหน้าตาเป็นคนมาก
ๆอืม
แต่คนนี้เป็นผี
ผี ผีนักโทษไง
แล้วไปไหนคือมันอยู่หน้านี้ตลอดแหละ
ก็ใช่มันก็อยู่เหมือนกันไง เออ
คือเราทำอะไร
เออคือให้เราทำอะไร คือให้เรา
ออกมั้ง แล้วอะ
ออกแบบนี้เลย
จบแล้ว
อะไรกันครับเนี่ย
เออกันวะเนี่ย
ตามจะจบแล้ว
เฮ้ยปวดตามากเลยอ่ะ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบ ฉากที่พี่แชมป์กรีดตอนที่อะไรนะ ตอนที่กรีดตอนที่ซอยกับพี่บอยติดอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะฮะก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ
นี่ไม่ได้กรี๊ดเลย
โอเคบ๊ายบายครับ
มีซันมันกรี๊ดอยู่คนเดียว
นี่ชอบคลิปหน้าจังครับผมสวัสดีครับ